ที่ 81 ในตำหนักใหญ่ ข้อสอบประจำเดือน X ปี X สำนักชินฮวา ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ก่อนหน้านี้เอาแต่หน้าดำคร่ำเครียดเตรียมการสอบ ตอนนี้ถึงตาฉันเป็นคนออกข้อสอบทรมานผู้คนบ้างแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บเจ็บเจ็บ คิดเพ้อฝันอันใดอยู่อีก ปากอ้าจนจะไปถึงท้ายทอยอยู่แล้ว ข้าก็แค่ตื่นเต้นเท่านั้น ในที่สุดก็ได้ออกข้อสอบสักครั้งแล้ว ออกข้อสอบมีอันใดให้ตื่นเต้นกัน ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเขียนอะไรลงไปดี เขียนแบบนี้ได้หรือไม่ นี่มันยากเกินไปหรือไม่ โจทย์ที่เจ้าออกมันง่ายเกินไปนะ กระต่ายกับไก่อยู่ในเล้าเดียวกัน ข้างบนมี35หัว ข้างล่างมี94ขา ขอถามว่ามีไก่กับกระต่ายอย่างละกี่ตัว ยันต์ศักดิ์สิทธิ์แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภท ข้ากลัวว่าพวกเขาจะตอบไม่ได้นี่นะ การที่สอบครั้งแรก อย่าทำร้ายพวกเขานักเลย ศิษย์ทั้งหลายกำลังยุ่งกับการออกข้อสอบหรือ ท่านอาจารย์ อาจารย์มีของดีๆมามอบให้พวกเจ้า นี่คือข้อสอบที่ออกมาเพื่อพวกเจ้าโดยเฉพาะ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ไปเริ่มการสอบกันเลยเถอะ ข้อนี้ยากชะมัด จะต้องขอความช่วยเหลือจากอัจฉริยะอย่างเสี่ยวเต้าจือแล้ว ยานส่งเสียง เสี่ยวเต้าจือข้อที่สามกล้าใช้ยานส่งเสียงทุจริตการสอบ <laughs> ข้อสามคืออะไร ไม่บอกเจ้าหรอก โชคดีที่ข้าไปเอาด้ายหุ่นเชิดมาจากมู่หยุน ขอเพียงมัดไว้กับมือของเสี่ยวเต้าจือ เขาเขียนอันใดข้าก็เขียนสิ่งนั้น เกิดอันใดขึ้น คำตอบไม่ตรงคำถาม ข้อสอบของแต่ละคนเป็นคนละชุดกัน หมดเวลาการสอบจบลงแล้ว ราวกับว่าร่างกายถูกดูดวิญญาณออกไป พวกเจ้ากลับไปได้แล้ว ข้าจะกลับไปแก้ข้อสอบ จะให้ข้ามาถูกทรมานคนเดียวเช่นนี้ไม่ได้ การสอบ นี่สิถึงจะเป็นบรรยากาศที่การสอบควรจะเป็น นี่คือข้อสอบที่มนุษย์จะนึกออกมาได้อย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นถึงจอมมารปีศาจแห่งเมืองชู อันเหตุใดต้องมาโดนทุกข์ทรมานเช่นนี้ น่าเบื่อ หากไม่ใช่ข้อสอบที่ท่านอาจารย์เตรียมเอาไว้ให้ ข้าไม่มีทางมานั่งสอบเช่นนี้หรอก ตัวอักษรล้วนรู้จัก แต่พอมาอยู่ด้วยกัน มันหมายความว่าเช่นไร ตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้านิกายโอโกโตะ ยังไม่เคยเห็นอะไรที่มันไร้เหตุผลเช่นนี้มาก่อนเลย การสอบบ้าบออันใดกัน ไปตายซะ ตอนที่ 82ข้าได้แค่ 60 คะแนนเอง ผ่านเกณฑ์พอดี ผ่านได้ก็ไม่เลวแล้วโสดโรคจิตขนาดนั้น ข้าเกลียดการสอบประจำเดือน สอบได้ที่โหล่ ฮ่าฮ่าเป็นถึงศิษย์พี่ใหญ่ ขายหน้าหรือไม่ ผลการสอบประจำเดือนศิษย์รุ่นที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งเต่าเย่ 87 คะแนน อันดับที่สองชวนต้วน 75 คะแนน อันดับที่สามหยานชิน 46 คะแนน อันดับที่10ชูจือ 33 คะแนน ข้ารู้คำตอบของข้อสอบพวกนี้แต่ข้าแค่ไม่เขียน สอบเล่นๆรู้จักหรือไม่ ยามนี้กล่าวว่าไม่รู้จักพวกเขายังทันหรือไม่ ผู้ดูท่าคะแนนในคราวนี้ของทุกคนจะไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ คืนนี้พวกเราไปกินปิ้งย่างหลังเขาทำใจให้สบายๆกันเถอะ เย้ มาดูหิ่งห้อยเร็ว พวกเจ้าระวังตัวด้วยนะ ตาข้าจับแล้ว ข้ายังจับไม่พอเลย หมดอาลัยตายอยากขอบคุณนะเหมยเหนียน ข้าขอกอดก่อน ถือว่าเป็นของขวัญขอบคุณที่ก็แล้วกัน สุดท้ายก็มองเจ้าผิดไป คิดสิ่งใดอยู่ ไม่มีอันใดก็แค่เรื่องในใจนิดหน่อย ยังเด็กยังเล็ก แต่กลับมีเรื่องในใจ มีปัญหาอันใดก็บอกอาจารย์สิ เช่นนี้อีกแล้ว ท่านเห็นข้าเป็นเด็กเสมอ ปลาย่างเสร็จแล้วมากินตอนนี้ ตอนที่มันยังร้อนๆเถอะ ข้ารู้ว่าจู่ๆก็มีศิษย์น้องเพิ่มมามากมายเช่นนี้เจ้าคงจะไม่คุ้นเคย แต่ชีรานเป็นเด็กดี เจ้า ที่เป็นศิษย์พี่อย่าไปรังแกเขาล่ะ อาจารย์ไม่สิอาชิน ในสายตาของเจ้าข้าเป็นอะไรกันแน่นะ ตั้นตั้น เป็นเด็กเป็นเล็กห้ามดื่มเหล้านะ อาจารย์ข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ ไม่ว่าจะโตแค่ไหนเจ้าก็เป็นตั้นตั้นของข้า ข้าไม่ไหวแล้ว ไม่มีพลังเวทแล้วยังจะกล้าดื่มสุราอีก จะว่าอะไรไป เจ้าดีนะ จะว่าอะไรเจ้าดีนะ จริงๆเลย จะต้องส่งอาจารย์กลับไปที่ห้องพักก่อน ตอนที่83ท่านอาจารย์ ในใจของท่านคิดเช่นไรกันแน่ ข้ารู้ว่าท่านชอบเสี่ยวไปมาโดยตลอด ทว่าข้ากับเสี่ยวไป ก็คือคนเดียวกันนะ พวกเราทำสัญลักษณ์คู่ชะตาบำเพ็ญเพียรเอาไว้แล้วไม่ใช่หรือ ตั้นตั้น ตั้นตั้นจะต้องกินเยอะๆนะ จะได้โตไวๆ <laughs> เมาจนเพ้ออีกสินะ พักผ่อนมากๆนะ ข้าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ ขอรับ ข้าแค่เห็นว่าท่านอาจารย์ เมามาก แล้วเป็นกังวลก็เลยแอบมาส่องดูก็เท่านั้น เมื่อครู่เจ้าได้ยินหมดแล้วสินะ ศิษย์พี่กล่าวอันใด งั้นหรือ ข้าเพิ่งจะมาถึงมิได้ยินสิ่งใดทั้งนั้น ขอให้เป็นเช่นนั้นเถอะ ศิษย์พี่นี้ช่างไม่ไว้หน้ากันเลย ศิษย์น้องทนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวนะขอรับ เรื่องราวในวันนี้ ข้าไม่อยากให้มีบุคคลที่สามรู้ ทุกคนล้วนมีความลับของตัวเองศิษย์น้องเข้าใจดี ในเมื่อศิษย์พี่ คอยดูแลท่านอาจารย์อยู่ที่นี่ เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน จริงสิศิษย์พี่ ข้าไม่รู้ว่าศิษย์พี่คิดเช่นไร แต่ข้าหวังว่าท่านจะคำนึงถึงความรู้สึกของท่านอาจารย์บ้าง ยังไงซะท่านอาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่า คนที่ทำสัญลักษณ์คู่ชะตาบำเพ็ญ เพียรด้วยนั้นเป็นท่านนี่นะ เจ้า บัดซบ เจ้าเด็กนี่มันร้ายกาจจริงๆด้วย ตอนที่ 84 เหตุใดเขาถึงได้รู้เรื่องนี้ดีนัก หรือว่าจะเป็นท่านเจ้าเมือง สืบบอกเรื่องนี้กับเขากันนะ มองไม่เห็นถึงความ จำเป็นเลย เขาสามารถบอกท่านอาจารย์หรือท่านอาใหญ่ชูจือได้ตรงๆเลยนี่นะ เจ้าเด็กแสบนี่จะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ข้าจะต้องขุดเอาความลับบนตัวเขาออกมาให้ได้ ชีรัน เจ้ายอดเยี่ยมไปเลย แบ่งปันเคล็ดลับให้พวกเราด้วยสิ พวกเราเองก็อยากสอบได้ที่หนึ่งเหมือนกันนี่นะ ก็ไม่มีอะไรจริงๆ ข้าก็แค่ฝึกทำโจทย์ปัญหาเล็กน้อย นั่นก็คือหนังสือที่บรรดาท่านอาจารย์ทั้งหลายเขียนขึ้นมา เล่มนี้ 5 ปีพบหลัง 3 ปีบรรจุเซียน อีกไม่นานชีหลานก็คงจะได้กลายมาเป็นอาจารย์ของพวกเราแน่ๆเลย ศิษย์พี่ใหญ่ ทุกคนก็แค่ล้อเล่นเท่านั้น ศิษย์พี่อย่าได้เก็บไปใส่ใจ มิสู้พวกเราออกไปประลองที่สนามกันดูสักครั้ง นับว่าเป็นการประเมินผลการสอนของท่านอาจารย์ด้วย ตามแต่ประสงค์ครับ เป็นแค่การเรียนรู้เท่านั้น ห้ามทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บโดยเด็ดขาด เด็กดีกันแล้วจะให้ข้ามาเป็นกรรมการทำไมฮะ หากเข้าใจแล้วก็เริ่มได้ ศิษย์พี่ล่วงเกินแล้ว หากอยากจะหยั่งเชิงก็มิต้องมากพิธีหรอกนะ ที่นี่แหละ แม้จะกล่าวว่าเป็นกระบี่ยาวธรรมดาแต่ก็ไม่น่าจะถึงกับขนาดที่ใช้แค่ไฟยัน ก็สามารถทำให้แตกหักได้ง่ายๆ บังเอิญงั้นเหรอ เขาจงใจโยนยันนั่นไปตรงรอยร้าวของดาบงั้นสินะ มีพลังอะไรเกี่ยวกับการตรวจสอบเช่นนั้นหรือ คาถาเงาผาคำสั่งตรึงร่างกาย แย่แล้วหลบไม่ทัน เจ้าแพ้แล้ว ขอบคุณศิษย์พี่ที่ชี้แนะ สุดยอดเลย ยังไงซะศิษย์พี่โม่ก็สุดยอดกว่า มิได้แนะนำอันใดมากนัก ปฏิกิริยาตอบสนองของเจ้านั้นยอดเยี่ยมมาก สมแล้วที่ท่านอาจารย์สอนสั่งมาอย่างดี การบำเพ็ญตบะของรากวิญญาณสี่แบบข้านั้นเชื่องช้านัก ไม่นานคงจะถูกเจ้าเด็กนี่แซงหน้าไปถึงยามนั้น คงจะต้องถูกท่านอาจารย์เมินเฉยแล้วละทิ้งข้าไป